กัญชงกัญชาเป็นของดี ถ้ามีหนูช่วย ก็คงได้ใช้ ฉันเคยอ่านนิทานอีสป ที่ในตอนจบหนูช่วยราชสีห์ แสดงว่าพี่แอ๊ดคาราบาวเขามองพี่น้องประชาชน คือราชสีห์นะครับ ไอ้ผมเป็นหนูครับ หนูตัวน้อยๆแต่ราชสีห์ช่วยหนู ราชสีห์ได้ช่วยหนูให้เข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของท่าน ดังนั้นหนูจึงต้องช่วยราชสีห์กลับในการที่จะทำให้ราชสีห์ลืมตาอ้าปาก กัญชงกัญชาเป็นของดี ถ้ามีหนูช่วยก็คงได้ใช้ แต่คำว่าหนูตอนนี้ไม่ใช่หนูตัวน้อยๆตรงนี้นะครับ เป็นหนู ที่ประกอบไปด้วยผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขทุกคนครับ หนูเกียรติภูมิ หรือหนูดุกดิกนี่นะครับ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข หนูไพศาลหรือหนูป้อม นะครับเลขาธิการ อาหารและยา หนูอัมพร อธิบดีกรมการแพทย์แผนโบราณ นะครับ ถ้าไปบอกว่าอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกไม่มีใครจำครับ นะครับต้องบอกเป็นอธิบดีกรมการแพทย์แผนโบราณแล้วคนจำแล้วค่อยมาดูว่ามันแปลว่าการแพทย์แผนไทยและทางเลือกนะครับและยังมีอีกหลายหนูที่อยู่ในนี้นะครับ ไม่มีใครเป็นหนูผีสักคนครับนะครับเป็นหนูที่พร้อมจะมาช่วยราชสีห์ก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทย ถ้ามีหนูช่วยก็คงได้ใช้ ได้ใช้ก็เหมือนกับได้ปลูก จะกี่ต้นกี่ไร่ก็ว่าไป ถ้าปลูกเป็นเศรษฐกิจยิ่งดีใหญ่เกษตรกรชาวไทยจะได้ลืมตาอ้าปาก แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งโดยอัจฉริยะครับอัจฉริยะบุคคล สามารถ ที่จะบรรยายสรรพคุณของพืชกัญชงและกัญชา ให้พวกเราสามารถเข้าใจถึงคุณประโยชน์ของมันครับ รากและต้นใบดอกกัญชา ใช้ทำเป็นยาเป็นสมุนไพร ปรุงรสแกงเนื้อแกงไก่แทนผงชูรสเจริญอาหาร หากมีโรคภัยไข้เจ็บ กัญชารักษาให้หายขาด กัญชาจึงถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าไทยแลนด์เป็นชาติที่ใช้กัญชาอย่างเข้าใจ และตอนนี้สำคัญที่สุดครับ สายเขียวสายเหนียวต้องหนูกันภัย สายอนามัยต้องหนูกัญชา นโยบาย6ต้นเข้าท่าสาธารณทุกข์จะเปลี่ยนเป็นสุขสมใจ